หมดแล้ว มาหมดแล้ว ล้อมแทบหมดต้นเลย
แต่ถ้ามีถุงก็ดีนะพ่อมันจะรู้ว่ามันจะกลัวถุง
เห็นมันมา
อย่างนี้บางทีคนเขามองไม่เห็นนะเนาะ
กูรู้ งัวกูรู้ ไอ้ถุงน่ะมันติดมากูไม่ได้เอาออก
อืมอย่างนั้นมันจะรู้
นะมันติดมางั้นน่ะไม่ได้เอาออกมันติดลวดเก่า ลวดเก่า เลยไม่ได้ห่อเลยฝรั่งก็เลย ไม่ได้เอาขึ้น ลมบอมจะกินถุง มันล่อไปที่กูห่อไว้กินถุงที่ผาย เลยไม่ห่อเลย ตัดถุงกินเลยไม่ได้กินฝรั่ง ฝรั่งไม่กินกินชมพู่
อืม
กินใบชมพู่มันจะแปลก มะขามก็กิน แต่ฝรั่งไม่กิน